อือหือ
อืม ไข่ลูกไข่
อะไร
กัดเลยค่ะ นี่กัดค่อยๆนะลูก
อ้ำ
บุ๊บบุ๊บ
เฮ้ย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 อย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นอย่าให้หล่นกัดก่อนกัดก่อนเดี๋ยวหล่นงับงับเร็วงับเร็ว
บุ๊บ
งับก่อนเดี๋ยวหล่นนะหล่น หล่นระวังหล่นเดี๋ยวหล่น อ้ำก่อนอ้ำอ้ำ ใส่ปาก ใส่ปากเร็ว
ไข่แดงลูก
ใส่ปาก อ้ำ โอ้โห enjoy มาก enjoy eating มากค่ะ
อืม
ไหนกินไข่ขาวบ้างอ้ำอ้ำไข่ขาวหน่อยอ้ำไข่ขาวด้วย อ้ำ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้ำไข่ขาวด้วย
อืมอืม อืมอืม
อ้ำไข่ขาวด้วยอ้ำไข่ขาวด้วยค่ะ อ้ำนี่อ้ำทางนี้อ้ำทางนี้หันไปทางนี้อ้ำโชว์ดิอ้ำโชว์
หาหน้าแบบ
โอ้โห
มีความสุข
happy ไหมคะ veeji happy ไหมคะ happy ไหมคะ happy ไหมคะ สุดยอดสุดยอด